คุณแม่กับคุณลูกครับ นี่ <laughs> เป็นบรรยากาศที่ผมหุบยิ้มไม่ได้จริงๆนะฮะ เพจที่สองครับ น้องวิกแล้วก็มีคิ้วด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงนะครับ เพจที่3นะครับ Forky for Fun นี่ หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักจริงๆเลยนะฮะ และเพจสุดท้ายครับ ต่อต่อยตูดขอเสียงปรบมือด้วย โอ้โห น่ารักจังเลย <laughs> และสุดท้ายครับ เชิญพี่โบ เบญจวรรณ และน้องชื่ออะไรนะ น้องอะไรนะ โคล่า น้องโคล่า โคล่า โคล่าเป็นเซเลบไปแล้ว นะครับเอาเรียนเชิญอีก4ท่านนะฮะ ขึ้นมาถ่ายรูปด้านหน้านะครับ กับคุณโบ เบญจวรรณนะครับ ไม่ตีกันนะครับ ไม่ตีกันเนาะ <laughs> เป็นการทำพิธีกรที่ผมมีความสุขมากเลยนะฮะ เห็นน้องหมาด้วย โอเค อ้าว มีอะไรฮะ อ๋อ โอเค โอเคครับ ขอบคุณทั้ง5ท่านด้วยนะครับ <laughs> แหมผมก็กลัวเหลือเกินนะฮะ ลุ้นไปด้วยกัน